สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาพบกับแมวพันธุ์ดีวอนเร็กซ์กัน แมวพันธุ์ดีวอนเร็กซ์เป็นแมวขนสั้นครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีถิ่นกำเนิดจากเมืองเดวอนของประเทศอังกฤษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แมวสายพันธุ์นี้โดดเด่นด้วยลักษณะที่แปลกตาครับ ขนหยิกสั้น ดวงตากลมโต และก็มีนิสัยที่ร่าเริงนั่นเอง ขนาดตัวของเขานั้นปานกลางครับ มีน้ำหนักประมาณ สามถึงสี่จุดห้า กิโลกรัม มีรูปร่างที่สมส่วน กระดูกเล็ก ขาสั้น ศีรษะนั้นรูปสามเหลี่ยมครับ โหนกแก้มชัดเจน จมูกสั้น ดวงตากลมโต สีอำพันเหลืองหรือว่าเขียวครับ หูนั้นใหญ่ ตั้งตรง ปลายหูโค้งมน ขนสั้น หยิกเป็นคลื่น คล้ายกับขนแกะครับ เป็นแมวที่มีหลากหลายสี นิสัยนั้นร่าเริง ขี้เล่น ฉลาด ชอบอยู่ใกล้คน ข้อดีของแมวพันธุ์ดีวอนเร็กซ์ก็คือ ขนร่วงน้อย เหมาะกับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ครับ ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องแปรงขนบ่อย ร่าเริง ขี้เล่น ชอบเล่นกับเด็ก ฉลาด ฝึกง่าย รักความอบอุ่น และก็ชอบนอนสุขครับ ส่วนข้อเสียของแมวพันธุ์นี้ก็คือ ขนสั้นไม่สามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายได้ดี ชอบกิน กินจุ ควบคุมน้ำหนักยาก อาจจะมีปัญหาสุขภาพ เช่นโรคหัวใจหรือว่าโรคไตครับ และก็ราคาค่อนข้างสูงนั่นเอง ส่วนการดูแลแมวพันธุ์นี้ก็คือ อาบน้ำให้แมวนั้นเมื่อจำเป็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน เช็ดหน้าแล้วก็ทำความสะอาดหูให้แมวเป็นประจำครับ แปรงขนด้วยแปรงขนนุ่ม เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ตัดเล็บให้แมวเป็นประจำ แล้วก็พาแมวไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์เป็นประจำครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแมวพันธุ์ดีวอนเร็กซ์ น้องนั้นเป็นแมวที่น่ารัก ร่าเริง ขี้เล่น เหมาะกับผู้ที่ต้องการเพื่อนร่วมทางที่ขี้อ้อน และก็ฉลาดครับ แมวสายพันธุ์นี้ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับผู้ที่มีเวลาให้ และก็พร้อมที่จะดูแลน้องอย่างใกล้ชิดครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และชอบสายพันธุ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ